จ้า วันนี้มาสนามสุวรรณภูมินะจ๊ะ เป็นยังไงล่ะจริงจังมาล่ะวันนี้มาชุดเต็ม มีไม้ด้วยมีกล้องด้วย วันนี้เรามากับกวน โปรท็อป แล้วก็สุดหล่อเราครับสปอนเซอร์หลักเป็นทางการติตรีนี่เอง เราไปดูกันครับว่าวันนี้ประกบคู่ระหว่างผมกับ โปรตีกับพบ แล้วเราดูว่าจะเป็นยังไงกัน พาสี่ต่อครึ่ง
จริงๆภาษีต้องต่อหนึ่งนะเพราะมันคู่หก
ใช่ พาห้าไปอีกหนึ่งครึ่งเย่ อย่างนี้สบายเดียนเลย
ไม่เข้าใจ
เขายังยิ้มอย่างเดียวอยู่เลย
เข้าใจไหมครับ
ไม่เข้าใจ
หลุม1พา5เหรอครับ
พาห้าเลยครับ
พา5ครับพา5ครับ
พาห้าครับ แคดดี้เราครับวันนี้ ชื่อน้องดาว
สวัสดีค่ะ
ดาว ทิ้ง เย้ ทหารราบ เป็นไงครับโปร วันนี้อากาศโคตรดีแล้วครับคือโคตรดีคือเสื้อแฉะตลอดเลย
สนุกแบบว่าถ้าไม่ตีสนุกกว่า
ไหนใครบอกว่า มันจะเย็นวะ เย็นจนเสื้อแฉะเลย เดี๋ยวขอไปเก็บตั๊กแตนก่อนนะครับ ไม่ได้ ขออีกที เรามาดูกันว่าจะกี่ช็อต ขึ้นเลยว่าสองดอก ไม่มี คลิป เน่าๆครับขึ้นทรายมาสองที แนะนำแคดดี้ก่อนครับแคดดี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อดาวค่ะ
อ๋อ
ดาว180ค่ะ
ที่นี่สนามสุวรรณภูมิ
สนามสุวรรณภูมิคันทรีคลับค่ะ
ก็น้องดูแลดีมากเลยครับถ้ายังไงก็ นะใครมาก็เบอร์อะไรนะขออีกที
180ค่ะ
180ครับ